อย่าลืมนะคะทุกวันจันทร์พุธศุกร์พบกับช่วงของหมายข่าวเจาะในหมายข่าวนิวทีวีโดยคุณสันติสุขมโรงศรีได้ค่ะตอนนี้หลายท่านก็ชื่นชมติดตามกันโดยตลอดเลยนะคะบางคนบอกว่าแหมน่าจะมีได้ทุกวันก็เร็วๆนี้ค่ะวันพุธนี้ค่ะคุณสันติสุขมโรงศรีจะว่าในเรื่องของมาตรา 44 เรื่องมาตรา 44 นี้มีรายละเอียดเป็นอย่างไร 3 วัน 7 วันกี่ศาลทหารแล้วก็เป็นการใช้อำนาจในมือคนคนเดียวจริงหรือไม่มีเสียงของอาจารย์ธีรยุทธ์บุญมีถึงความเห็นที่น่าสนใจด้วยอย่าลืมและอย่าพลาดในวันพุธนี้ค่ะช่วงของกลางรายการหมายข่าวนิวทีวีกับหมายข่าวเจาะโดยคุณสันติสุขมโรงศรีแล้วก็ท่านผู้ชมที่ชอบติดตามรายการของเรานะคะและติดตามไม่ทันนั้นเนี่ยเราก็มีทั้งรีรันตอนประมาณ 1:00 นในสถานีนิวทีวีขึ้นใน YouTube หรือว่าเข้าไปในแฟนเพจของเราหมายข่าวนิวทีวี 18/28 กดคลิกไลค์แล้วก็ติดตามรายการของเราซึ่งจะอัพให้ท่านชมอีกครั้งหนึ่งในทุกเช้าของทุกวันค่ะคือเราอยู่กันที่ 18:20 ตี 1เราก็ไปดูที่แฟนเพจนะคะคลิกไลค์ ตอนเย็นไปตรวจตลาดค่ะไปตรวจตลาดไม่ใช่ตลาดธรรมดาเป็นตลาดน้ำที่คลองผดุงกรุงเกษมเจ้าเดิมนั่นแหละค่ะแล้วก็ไปตรวจตลาดคราวนี้ไปจ้าเอกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนี่เป็นการเจอกันครั้งแรกหลังจากเกิดวิวาทะเรื่องน้ำท่วมทนไม่ได้ไปอยู่ดอยค่ะแล้วก็ในขณะที่ผู้ว่าไปรับหน้ากับนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคก็ต้องออกมาขอโทษขอโพยชาวพี่น้องกทมด้วย ความรู้สึกเลยว่า หลายอย่างที่หลายคำที่ผู้ว่าพูดกันก็เรียกว่าเกินไปทำลายน้ำใจชาวกทมกันมากจนเกินไปที่ริมคลองผดุงกรุงเกษมเขตป้องปราบศัตรูพ่ายและเขตดุสิตนายกก็พร้อมกับคุณชายสุขุมพันธ์ไปเยี่ยมชมตลาดศิลปะคลองผดุงรับฟังการสรุปการดำเนินการตลาดวิถีข้าววิถีไทยจากกระทรวงเกษตรซึ่งก็เปิดจำหน่ายมาตั้งแต่ 5 มีนาแล้วก็ลงเรือท้องแบนจากท่าเรือคลองผดุงที่ทำเนียบไปถึงท่าเรือหัวลำโพงค่ะท่านผู้ชมคงไม่ทราบว่าคลองเนี่ยไปถึงท่าเรือหัวลำโพงเพื่อเป็นการตรวจเยี่ยมเส้นทางที่เตรียมเปิดเป็นเส้นทางสัญจรทางน้ำค่ะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุนการท่องเที่ยวทางน้ำด้วยแล้วนี่ก็ยังเป็นการพบกันครั้งแรกค่ะเป็นการพบกันครั้งแรกระหว่างนายกกับผู้ว่าที่มีวิวาทะกันหลังน้ำท่วมจนเกิดวลีว่าถ้าไม่อยากเจอน้ำท่วมกรุงเทพให้ไปอยู่บนดอยค่ะนี่แหละค่ะนี่แหละค่ะแต่ต้องให้กำลังใจกับข้าราชการกทมทุกคนเลยนะคะซึ่งเป็นข้าราชการที่โอ้ยทำงานได้อย่างแข็งขันมากแล้วก็ ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเลยในช่วงเวลาที่เราต้องเผชิญกับวิกฤตฝนตกแล้วก็น้ำท่วมขังด้วยกันค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้เรามีเรื่องดีๆกันก่อนไปดูพรบอันดูกันก่อนเลยนะคะเป็นพรบเกี่ยวกับเรื่องสิทธิในบำเหน็จบำนาญของข้าราชการท่านจะทำอย่างไรกับสิทธินี้ต้องมีข้อมูลพื้นฐานก่อนที่จะตัดสินใจค่ะหลังจบเรื่องพรบอันดูแล้วกลับมาที่โต๊ะข่าวของเราหมายข่าวนิวทีวีอีกครั้งหนึ่งมีรายละเอียดเพิ่มเติมอีกหลายๆข่าวที่น่าสนใจยังรออยู่ค่ะ
เป็นไงมั่งอะพ่อเมื่อวาน
โอ้วันนี้ดีขึ้นละ
บอกว่าไม่ต้องทำไม่ต้องทำไง
เนี่ยจดหมายแจ้งเกี่ยวกับพรบอันดูอะ รายละเอียดเป็นยังไงเนี่ยช่วยอธิบายให้พ่อฟังหน่อย
อ๋อ ก็เรื่องเปิดโอกาสให้สมาชิกกบข.ที่รับราชการก่อน 27 มีนา 2540 และก็สมัครเป็นสมาชิกกบข.สามารถเลือกกลับไปรับบำนาญสูตรเก่าแล้วก็ยุติการเป็นสมาชิกกบข.ไม่ต้องส่งเงินสะสมได้ไงอะพ่อหนูก็ได้รับเอกสารของกบข.เหมือนกันนะ
อ๋อ
หัวหน้าเป็นคนเอามาให้
อ๋อ
เห็นเขาบอกว่า ของผู้รับบำนาญแบบพ่อเขาจะส่งมาให้ที่บ้าน
อืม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 
สำหรับข้าราชการที่ยังไม่เกษียณแบบหนูอ่ะ
อืม
เขาจะส่งไปที่ต้นสังกัด
ครับ รัฐเปิดโอกาสให้กับสมาชิกกบขกลุ่มสมัครใจ หรือจำง่ายๆนะครับ คือผู้ที่รับราชการมาก่อนวันที่ 27 มีนาคม 2540 ทุกคนครับ ทั้งที่เกษียณอายุไปแล้ว หรือยังรับราชการอยู่ สามารถยกเลิกเงื่อนไขการรับบำนาญสู่สมาชิกกบขครับ
เอแล้วอย่างผมเนี่ยจะมีสิทธิ์อันดูไหมล่ะครับเนี่ยเพราะว่าผมเข้ารับราชการมาก่อนวันที่ 27 มีนาคม 2540 แล้วผมก็ลาออกจากราชการไปเมื่อ 2 ปี แล้วตอนนี้ผมก็กลับเข้ามารับราชการใหม่อีกครั้งหนึ่ง ก็ถือได้ว่าตอนนี้ผมได้เป็นสมาชิกของกบขตามกฎหมายแล้ว แล้วอย่างนี้ผมจะยังมีสิทธิ์อยู่ไหมครับเนี่ย
มีสิทธิ์ครับ ผู้มีสิทธิ์อันดูมีด้วยกัน 7 กลุ่มดังต่อไปนี้ครับ 1. ข้าราชการที่รับราชการก่อนวันที่ 27 มีนาคม 2540 และเป็นสมาชิกกบขภาคสมัครใจ 2. ข้าราชการที่รับราชการก่อน 27 มีนาคม 2540 และลาออกจากราชการเนื่องจากได้รับการคัดเลือกเพื่อแต่งตั้งเป็นตุลาการศาลปกครองไม่เกินวันที่ 30 มิถุนายน 2558 3. ข้าราชการที่เข้ารับราชการก่อน 27 มีนาคม 2540 และลาออกจากราชการแล้วกลับเข้ารับราชการใหม่ตั้งแต่ 27 มีนาคม 2540 โดยต้องกลับเข้ารับราชการไม่เกินวันที่ 30 มิถุนายน 2558 ครับ 4. ข้าราชการที่เข้ารับราชการก่อน 27 มีนาคม 2540 เป็นสมาชิกกบขภาคสมัครใจและมีกฎหมายหรือมติคณะรัฐมนตรีกำหนดให้มีการถ่ายโอนภารกิจไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 5. ข้าราชการที่รับราชการก่อน 27 มีนาคม 2540 เป็นสมาชิกกบข.ภาคสมัครใจ และมีกฎหมายกำหนดให้มหาวิทยาลัยและสถาบันอุดมศึกษาของรัฐเป็นหน่วยงานในกำกับของรัฐ 6. ผู้รับบำนาญซึ่งเคยเป็นบุคคลตามข้อ 1 ถึง 5 7. ทหารกองหนุนมีเบี้ยหวัดซึ่งเข้ารับราชการก่อนวันที่ 27 มีนาคม 2540 และเคยเป็นสมาชิกกบข.ครับ สรุปสั้นๆได้ว่าผู้ที่รับบำนาญหรือข้าราชการท่านใดที่รับราชการมาก่อนวันที่ 27 มีนาคม 2540 และปัจจุบันรับบำนาญสู่สมาชิกกบข.หรือเป็นสมาชิกกบข.อยู่ก็มีสิทธิ์ทุกคนครับ
ถ้าอย่างนั้นพวกเราทุกคนก็มีสิทธิ์สิครับเนี่ย
ไปยื่นเรื่องขออันดูดีกว่า จะได้เงินบำนาญเพิ่มด้วย ดีจังเลย
อืม
ไปยื่นเรื่องอันดูมาเหรอคะ ดีนะคะ ได้บำนาญเพิ่ม นี่ก็กำลังจะไปยื่นเรื่องอยู่พอดี
เปล่าครับ ผมไม่ถอนต่างหากครับ แต่ไม่ทันซะละ เพราะเรื่องส่งเข้าระบบกรมบัญชีกลางไปซะแล้วครับ
อ้าว แล้วในเมื่อยื่นเรื่องไปแล้วแล้วถอนทำไมล่ะครับเพราะเราไปอันดูแล้วเนี่ยทำให้มีรายได้จากเงินบำนาญเพิ่มขึ้นมันก็ดีอยู่แล้วนะครับ
แต่สำหรับผมไม่ใช่นี่ครับ ผมเพิ่งมาคิดทีหลังว่ามันไม่คุ้ม
อืม
บำนาญนะฮะได้เพิ่มก็จริง แต่ผมต้องทิ้งเงินรัฐเยอะแยะมากมาย แถมระยะเวลาการรอคอยเนี่ยเป็น10 ปีครับ ไม่น่าด่วนตัดสินใจเลยครับ
โอ้
เสียดายมาก
แย่เลยนะครับ
ทราบกันแล้วนะครับว่าใครมีสิทธิ์อันดูไม่ต้องรีบร้อนไปยื่นเรื่องนะครับเพราะยื่นแล้วถอนเรื่องคืนไม่ได้แต่ต้องลองคิดคำนวณประมาณการดูก่อนต้องรู้ระยะเวลารอคอยของเราไม่ต้องรีบร้อนครับค่อยๆตัดสินใจ รู้ให้ครบคิดให้ดีก่อนตัดสินใจครั้งนี้ด้วยตัวคุณเอง ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.undo.in.th กรมบัญชีกลางและสายด่วนกบข. 1179 หมดเขต 30 มิถุนายน 2558 ครับ